สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินลันทีวีค่ะ วันนี้ก็วันอังคารแล้วนะ มาพบกับคลิปรีวิวสิ่งก่อสร้างจากน้องๆทางบ้านนั่นเองค่ะ และสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะให้พี่บุ้งกี่รีวิวบ้านให้ ก็มีกฎอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกค่ะ เวลาคอมเมนต์ชื่อ ต้องใส่ชื่อเล่นลงไปด้วยนะ แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ค่ะ ส่วนกฎข้อที่สองนะ สิ่งก่อสร้างต้องเป็นสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเท่านั้นนะคะ ห้ามไปเอาผลงานของคนอื่นมาเด็ดขาดเลยนะ มันไม่น่ารัก และก็เช่นเคยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามทางช่องก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เพราะว่าทางช่องพี่บุ้งกีมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีคลิปน่าดูน่าดูอีกเยอะแยะเลยค่ะ มากันที่หลังแรกเลยดีกว่าค่ะ หลังแรกเป็นผลงานของน้อง น้องบอกว่าน้องเป็นเด็กใหม่นะคะ ชื่อน้องมุกชาค่ะ แล้วก็เล่นมานานแล้ว นี่ก็เป็น ไอ ดี ค่ะ แล้วก็วงเล็บด้วยนะคะว่าสร้างเอง สร้างเองจริงหรือเปล่าเอ่ย งั้นเรามาดูตรงนี้กันแป๊บหนึ่งนะคะ และนี่ก็เป็นช่องอีกหนึ่งช่องนะคะ ที่พี่บุ้งกีได้ติดตามไว้ เป็นช่องของคนอินโดนีเซียค่ะ แล้วก็เป็นคลิปเมื่อเก้าเดือนที่แล้ว บ้านหลังเดียวกันเลยค่ะ ไอ ดี เดียวกันเลย น้องมุกชา วงเล็บว่าสร้างเองนี่คนอื่นสร้างเองใช่ไหมคะ ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ มันจะเป็นนิสัยขี้โกหกติดไปจนโตนะ ทำแบบนี้ไม่ดีเลยค่ะ ส่วนน้องๆคนอื่นห้ามลอกเลียนแบบนะคะทุกคนมาค่ะทุกคน งั้นเราไปดูบ้านของเพื่อนคนอื่นที่เขาสร้างขึ้นมาเองกันดีกว่าค่ะ มากันที่ผลงานแรกของวันนี้เลยนะคะ ผลงานของน้องพริมมี่ค่ะ เป็นขาประจำช่องอีกหนึ่งคนของพี่บุ้งกีเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฝีมือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ น้องพริมมี่เนี่ย ไปดูในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะ ทำออกมาได้สวยมากเลยค่ะ มุมนั่งเล่นดูทีวีหรือว่าโต๊ะรับแขกได้ด้วย ส่วนทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำก็ทำออกมาได้สวยเหมือนกันค่ะ โทนสีเทาๆเนาะ โอ้โห ทำที่กดน้ำได้สวยนะคะเนี่ย มีเก้าอี้ด้วย มีของกินให้พี่บุ้งกีกินเล่นด้วย และยังมีผลไม้ในตู้เย็นด้วย น่ารักจังเลยน้องพริมมี่เนี่ย ให้กี่คะแนนดีเอ่ยบ้านหลังนี้ เอาไปสิบคะแนนเต็มเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ นี่ห้องนอนน่ารักจังเลย มองเห็นวิวด้านนอกด้วย กระจกบานใหญ่ บ้านเป็นบ้านชั้นเดียวที่น่ารักมากๆเลยค่ะน้องพริมมี่ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ ไอ ดี ของน้องพริมมี่ไว้ไปเล่นก็ ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะ น้องเขาทำออกมาได้สวยจริงๆค่ะ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นนี้นะคะ เป็นผลงานของน้องเอเชียค่ะ น้องเอเชียฝากพี่บุ้งกี่ไว้สอง ไอ ดี แต่พี่บุ้งกี่รีวิวแค่ ไอ ดี เดียวนะ เราต้องเก็บคิวไว้ให้เพื่อนคนต่อไปด้วย น้องๆ ส่งแค่ ไอ ดี เดียวก็พอนะคะ ไปเราไปดูภายในบ้านกันเลย นี่เป็นมุมนั่งเล่นนอกบ้านน่ารักจังเลยค่ะ ทำสวยนะคะเนี่ย เป็นการตกแต่งบ้านโฮมบอยนั่นเองค่ะ ชั้นแรกน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าเนาะ งั้นพี่บุ้งกี่ขึ้นไปชั้นที่สองเลยแล้วกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ และนี่ก็จะเป็นชั้นสองนะ ชั้นสองก็จะมีห้องครัวเล็กๆค่ะ แต่กว้างนะ แต่จะมีการสร้างแค่มุมเดียวก็คือเป็นห้องครัวเล็กๆ โอ้โห สงสัยกลัวพี่บุ้งกี่หิว น้องเอเชียนี่ก็น่ารักเหมือนเคยนะคะ มุมถัดไปของชั้นสองทางนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำค่ะ กว้างมากเลยนะคะ ห้องน้ำไม่ใช่แค่ห้องน้ำกว้างธรรมดานะ อ่างอาบน้ำก็กว้างด้วย <laughs> ชั้นต่อไปค่ะชั้นสาม มีทั้งหมดสามชั้นนะ นี่มีมุมเลี้ยงเด็กด้วยค่ะ แล้วก็มีเตียงนอนวงกลมด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า บ้านหลังนี้ของน้องเอเชียพี่บุ้งกี่ให้สิบคะแนนเต็มเลยค่ะ ใครอยากจะมาช่วยพี่บุ้งกี่ทานของในตู้เย็นน้องเอเชียให้หมดก็ไอดีขึ้นตามนี้เลยนะคะ น้องทำของไว้เต็มตู้เย็นเลย มาต่อกันที่บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเรือนไทยนะคะ ผลงานของน้องนัทค่ะ เป็นบ้านเรือนไทยที่ตั้งอยู่ริมทะเลด้วยนะ บรรยากาศดีด้วยเราไปดูภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ เชื่อไหมว่าพี่บุ้งกี่สร้างไม่เก่งเอาซะเลย พี่บุ้งกี่สร้างไม่ได้ครึ่งของน้องนัทเลยนะเนี่ย น้องทำออกมาได้สวยจริงๆ นี่ ภายในบ้านเรือนไทยของน้องนัทนะคะ สวยมากๆ ตกแต่งได้สมจริงมากๆเลยค่ะ มีหน้าต่างเยอะมองเห็นวิวทะเลด้านนอกด้วย ส่วนทางนี้ก็เป็นเตียงนอนค่ะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง โอ้โห ตกแต่งได้สวยจริงๆนะ เอาไปสิบคะแนนเต็มเลยค่ะ เมื่อกี้พี่บุ้งกี่แอบเห็นเนี่ย ห้องเล็กๆเรือนไทยที่อยู่ด้านนอกไกลๆด้วยนะ เป็นห้องอะไรเอ่ย พี่บุ้งกี่ว่าเห็นแวบๆแล้ว ห้องน้ำ ทำไมน้องนัทตั้งห้องน้ำอยู่ไกลจังเลยคะ แต่ไม่เป็นไรสวยให้อภัย <laughs> พี่บุ้งกี่เดินไม่หมดเนี่ย แอบเห็นห้องครัวอยู่หลังบ้านด้วย ขอโทษด้วยนะคะ น้องๆคนไหนสนใจอยากจะมาเที่ยวบ้านเรือนไทยของน้องนัท ไอ ดี ก็ขึ้นตามนี้เลยค่ะ บ้านสวยจริงๆ พี่บุ้งกี่การันตี และผลงานชิ้นสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานของน้องแพรวค่ะ น้องแพรวให้ ไอ ดี พี่บุ้งกี่มาสอง ไอ ดี นะ แต่พี่บุ้งกี่เลือกรีวิวหนึ่ง ไอ ดี นะคะ ผลงานชิ้นนี้น้องแพรวได้ทำการตกแต่งบ้านหลังนี้นี่เองค่ะ น้องได้ทำการกั้นห้องแล้วก็กั้นไม่ให้ขึ้นด้านบนด้วยนะคะ สงสัยกลัวพี่บุ้งกี่จะขึ้นไปแล้วไม่เจอของ คือน้องแบ่งตกแต่งแค่นี้เองอะค่ะ ตกแต่งออกมาได้สวยนะคะ แต่บ้านหลังนี้หลังใหญ่จริงๆนะ พี่บุ้งกี่ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะวางเฟอร์นิเจอร์อะไรให้มันเต็มหลัง นี่ก็มุมสุดท้ายของบ้านค่ะ เป็นมุมห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำไม่ธรรมดาด้วยนะคะ ห้องน้ำติดแอร์ด้วยค่ะ น้องแพลวแอบกระซิบบอกพี่บุ้งกี่ว่าติดแอร์ทุกห้องค่ะพี่บุ้งกี่หนูรวย <laughs> และนี่ก็เป็น ไอ ดี นะ ใครอยากจะมาเที่ยวห้องน้ำติดแอร์บ้านน้องแพลวก็ตามนี้เลยนะคะ พี่บุ้งกีฝากข้อความถึงน้องมุกชา น้องป๊อป และก็น้องต้นน้ำด้วยนะคะว่า ไอ ดี ที่น้องๆให้มาเข้าไม่ได้สัก ไอ ดี เลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันนะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่บุ้งกีรีวิวสิ่งก่อสร้างให้ ขอทวนกฎอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือต้องมีชื่อเล่นแนบมาด้วยทุกครั้งนะคะ แล้วก็ผลงานสิ่งก่อสร้างชิ้นนั้นต้องเป็นผลงานที่น้องๆสร้างขึ้นมาเองด้วยนะ และสำหรับกิจกรรมวันวาเลนไทน์ใครอยากจะได้รางวัลพวงกุญแจตุ๊กตาหมี พี่บุ้งกีใส่ลิงก์ข้อมูลข่าวสารที่แจ้งเกี่ยวกับข้อมูลกิจกรรมวันวาเลนไทน์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วนะคะ รีบๆเข้านะคะกำหนดส่งผลงานวันที่สิบวันศุกร์นี้แล้วนะ เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันเช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ค่ะ